โอเค เพราะฉะนั้นเรามาต่อเนื่องจากในส่วนของอันนี้ก็คือ เราจะมาดูเรื่องของระบบประสาท ซึ่งเราจะมาพูดในเรื่องของตัวเซลล์ประสาท เซลล์ประสาทก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานของระบบประสาท ในส่วนของอันนี้ก่อนที่เราย้อนกลับไปก็คือ ในส่วนโครงสร้างของการตอบสนองและ ต่อสิ่งเร้าของคนและก็สัตว์มีกระดูกสันหลัง เราบอกว่าในส่วนของระบบเนี้ย เราเปลี่ยนจากการที่เส้นประสาทที่อยู่ด้านท้องเนี่ย ventral nerve cord เนี่ย เปลี่ยนเป็นเส้นประสาทที่อยู่ด้านหลังที่เรียกว่าเป็น dorsal nerve cord นี่คือสัตว์กระดูกสันหลังแล้วก็สัตว์ชั้นสูง มันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงก็คือเปลี่ยนจากด้าน ventral กลายเป็นด้าน dorsal นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสัตว์ชั้นสูง แล้วก็ 2 ก็คือเกิดสิ่งที่เรียกว่าระบบประสาทส่วนกลางเกิดขึ้น ซึ่งประกอบด้วยสมองและไขสันหลัง ซึ่งระบบประสาทส่วนกลางเนี่ยแต่ละเซลล์แต่ละอันเนี่ยมันจะมีส่วนของเซลล์ประสาทอยู่ เซลล์ประสาทตัวนี้มันจะประกอบด้วย 2 ส่วน คือส่วนที่เป็นตัวเซลล์ก็คือ body กับส่วนที่เป็นเส้นใยประสาท ก็คือเส้นใยที่นำกระแสประสาทเข้าและนำกระแสประสาทออก ทีนี้ในส่วนของในระบบประสาททั้งหมดเนี้ยมันก็จะมีส่วนของปมประสาทก็คือ ganglion แล้วก็มีเส้นประสาทที่เป็นลักษณะขององค์ประกอบของ ระบบประสาทรอบนอกก็คือ PNS ในส่วนตรงนี้ ทีนี้อีกอันที่ต้องรู้ก็คือเรารู้แล้วว่าเรามีสองคำคือ CNS กับ PNS CNS ตัวเนี้ยก็คือ Central Nervous System ก็คือระบบประสาทส่วนกลาง แต่มันคือ PNS PNS ตัวนี้ก็คือเป็นส่วนที่เราเรียกว่าเป็น Peripheral Nervous System ก็คือเป็นระบบประสาทรอบนอก ทีนี้ถามว่าระบบประสาทส่วนกลางมีอะไรบ้าง ก็จะมีส่วนของสมอง ไขสันหลัง ระบบประสาทรอบนอกก็มีพวกอะไร ถ้าเราพูดภาพรวมคือเส้นประสาท สมอง แล้วก็เส้นประสาทไขสันหลัง โอเค นี่คือภาพรวม ทีนี้ในส่วนของ เราพูดถึงกลับไปตอนที่ เราเป็นระยะ embryo มันจะกระบวนการเรียกว่า embryogenesis เกิดขึ้นก็คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเนื้อเยื่อออกเป็น 3 ชั้น คือเนื้อเยื่อชั้นนอกที่เรียกว่าเป็น ectoderm เนื้อเยื่อชั้นในที่เรียกว่าเป็น mesoderm และเนื้อเยื่อ ชั้นกลางเรียกว่า mesoderm และชั้นในที่เรียกว่าเป็น endoderm ซึ่งในส่วนโครงสร้างนี้เมื่อเรามาดูขยายความเนี่ยส่วนของ ectoderm เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นที่ก่อให้เกิดระบบประสาท หนังกำพร้า สารเคลือบฟัน เพราะถามว่าระบบประสาทเกิดขึ้นจากเนื้อเยื่อชั้นไหนก็คือ มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงจากเนื้อเยื่อชั้น ectoderm ทีนี้ชั้นอื่นๆก็จะทำที่แตกต่างกัน เช่น ในส่วนของชั้นกลางก็ทำที่เกี่ยวกับพวกเปลี่ยนแปลงเป็นกล้ามเนื้อ เปลี่ยนแปลงเป็นระบบโครงกระดูก เปลี่ยนแปลงเป็นระบบเลือด หลอดเลือดอะไรพวกนี้ หรือแม้กระทั่งระบบสืบพันธุ์หรือ notochord ต่อไปคือ endoderm ก็พวกนี้ก็จะเป็นระบบพวกทางเดินอาหารทางเดินหายใจ ตับไตเลือดตับอ่อน อะไรพวกนี้ทั้งหมด เพราะในโครงสร้างของพวกเนื้อเยื่อเนี่ยในส่วนของเซลล์ประสาทนี่มันเปลี่ยนแปลงมาจากเนื้อเยื่อชั้นนอกเรียกว่า ectoderm ส่วนเซลล์ประสาทจะมีองค์ประกอบสำคัญอยู่ 2 อย่างคือ 1 ตัวเซลล์เรียกว่า cell body อันที่ 2 คือเส้นใยประสาทที่เรียกว่า nerve fiber ที่ใยประสาทเนี่ยมันแบ่งออกเป็น 2 อันคือเส้นใยประสาทที่นำกระแสประสาทเข้า กับเส้นใยประสาทที่นำกระแสประสาทออก มี 2 ชนิด ทีนี้เรามาดูอันแรกก่อนตัวเซลล์ก่อนตัวเซลล์ cell body เนี่ย ลักษณะมันเนี่ยอาจจะกลมรีหรืออาจจะเป็นเหลี่ยมก็ได้ สิ่งสำคัญก็คือพวกนี้มันจะมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางเซลล์ แล้วก็ภายในก็มีทั้งไซโตพลาซึมแล้วก็ออร์แกเนลต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งออร์แกเนลต่างๆที่เราพบเนี่ยเราบอกว่าเราจะมี ออร์แกเนลชนิดหนึ่งที่เราพบในเฉพาะในพวกเซลล์ประสาทก็คือที่เรียกว่าโครงสร้างของ Nissl body Nissl body ก็คือเป็นการรวมกันของกลุ่มของ RER เป็นการรวมกันของกลุ่มของ RER ก็คือ Large Endoplasmic Reticulum ชนิดขรุขระซึ่งพวกนี้เนี่ยมาทำที่ในการสร้างโปรตีนจำนวนมาก เพราะฉะนั้นพวกนี้จะย้อมติดสีก็คือติดสีพวก basophilic ก็คือสีแดง ฉะนั้นในส่วนของ RER ที่รวมกันเป็นกลุ่มเรียกว่า Nissl body เราพบในทุกส่วนของตัวเซลล์ยกเว้นบริเวณหนึ่งที่เป็นรอยต่อระหว่างตัวเซลล์กับ เอ็กซอนก็คือ ใยประสาทที่นำกระแสประสาทออก ตรงนี้เราเรียกว่า axon hillock ตรงนี้จะไม่พบโครงสร้างของ Nissl body ตรงนี้ก็ดูไว้นิดหนึ่ง เดี๋ยวก็ไปชี้เห็นว่า axon hillock อยู่ไหน อันที่2ใยประสาทครูพูดแล้วว่าใยประสาทเนี่ยมี2ชนิดคือใยประสาทที่นำกระแสประสาทเข้า กับใยประสาทที่นำกระแสประสาทออก เพราะอันที่นำกระแสประสาทเข้าก็คือตัวนี้ก็คือเดนไดรต์ ตัวที่นำกระแสประสาทออกก็คือแอ็กซอนก็คือ exit ตัวนี้ เพราะลักษณะของเดนไดรต์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็บอกว่าจะเป็นเส้นใยที่สั้นๆ ทีเนี้ยถามว่าในส่วนของเส้นใยที่นำกระแสประสาทเข้าเนี่ยมันจะมีเซลล์เดียวมีเส้นเดียวก็ได้มีหลายเส้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับชนิดของตัวเซลล์ประสาทนี่หน้าที่มันคือนำกระแสประสาทเข้าสู่เซลล์แน่นอนอยู่แล้ว อันต่อไปตัวแอ็กซอนเนี่ยเป็นตัวที่นำกระแสประสาทออกจากเซลล์ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีแค่เพียงเส้นเดียวเท่านั้นนี่คือความแตกต่างระหว่างแอ็กซอนกับเดนไดรต์และแอ็กซอนจะมีความพิเศษก็คือมันจะมีเยื่อชนิดหนึ่งเกิดขึ้นก็คือเยื่อไมลินหุ้มคล้ายๆเปลือกที่หุ้ม สายไฟซึ่งเมื่อไหร่ที่มีส่วนไมลินหุ้มเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณของใยประสาทเนี่ยมันจะทำให้เกิดการนำกระแสประสาทที่เร็วมากขึ้น ไมลินตัวนี้มันเกิดจากการแบ่งเซลล์ของเซลล์ เริ่มต้นก็คือเซลล์เรียกว่าเป็นชวานเซลล์แบ่งเซลล์แล้วเกิดการซ้อนกันคล้ายๆเค้กโรลกลายเป็นเยื่อเรียกว่าเป็นเยื่อไมลินเราเรียกว่าเป็น myelin sheath Myelin sheath ตัวนี้ถ้ายิ่งใหญ่ มันก็จะทำให้การนำกระแสประสาทเร็วขึ้นทีนี้ myelin sheath นี้มันไม่ได้หุ้มไว้ทั้งหมด ของอะไรนะของ ใยประสาทมันจะมีการเว้นช่วงเอาไว้พอเว้นช่วงเอาไว้ปุ๊บช่วงที่มันเว้นเอาไว้นะมันจะเกิดการกระโดดของกระแสประสาทข้ามไปข้ามไปข้ามไปทำให้เกิดการเคลื่อนที่เร็วขึ้น ตรงบริเวณที่มันเว้นไว้น่ะเราจะเรียกว่าเรานึกภาพว่ามันเป็นเส้นใยแบบนี้ถูกไหม ในการหุ้มมันจะหุ้มอยู่แค่ บางส่วน ตรงนี้หุ้มปุ๊บมันก็เว้นตรงกลางไว้ เว้นตรงกลางไว้ เว้นตรงกลางไว้อันนี้ที่หุ้มอยู่เนี่ยก็คือเป็นส่วนของที่เรียกเป็น myelin sheath แต่มีบริเวณที่ไม่มีโดนที่หุ้มที่ไม่มีที่หุ้มไปก็คือเราเรียกว่าเป็นช่องว่างนี้เรียกว่า Node of Ranvier Node of Ranvier มีข้อดีคือทำให้กระแสประสาทเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น ทีนี้ในส่วนของ โครงสร้างของ myelin sheath เนี่ยใน CNS กับ PNS จะมีความแตกต่างกันนิดนึงก็คือใน CNS เนี่ย myelin sheath เนี่ยมันก็เกิดจากการสร้างของเซลล์เรียกว่า oligodendrocyte อันนี้รู้แค่นี้ก็พอ ส่วนไมลินในส่วนของ peripheral nervous system มันก็สร้างมาจากส่วนของ Schwann cell นี่คือความแตกต่างกัน ที่ในโครงสร้างของไมลินเนี่ยมันมีเยื่อหุ้มทั้งหมดเนี่ย2ชั้น ชั้นนอกเนี่ยเราเรียกมันว่าเป็น neurilemma ส่วนชั้นในที่เป็นแผ่นที่ซ้อนหลายแผ่นเนี่ยเราเรียกมันว่าเป็น myelin sheath จากภาพเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของเซลล์ประสาท ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยคือตัวเซลล์ เสร็จแล้วที่เราเห็นข้างนอก เส้นนี้เป็นเส้นเดียวก็คือเอ็กซอน ส่วนตรงนี้มีหลายเส้น ตรงนี้ก็เป็นเดนไดรต์ก็คือเซลล์ประสาทเข้า ซึ่งแอ็กซอนตัวนี้ มันจะไปต่อกับตัวเซลล์ประสาทตัวอื่นก็ได้แต่ไปต่อกับอวัยวะเลยก็ได้ นี่คือลักษณะของ เซลล์ประสาท ภาพที่เราเห็นก็คือทั้งหมดตรงนี้ ตรงนี้คือ ส่วนของ body หรือตัวเซลล์ cell body หรือตัวเซลล์พวกนี้มันก็มีนิวเคลียสที่สำคัญคือที่ใหญ่ ๆ อยู่ แล้วก็มีโครงสร้างของ Golgi complex ที่รวมกันกลายเป็นลักษณะของเซลล์กลุ่มเซลล์เรียกว่า Nissl body ซึ่งเราพบว่ามันพบทั่วทั้งตัวของตัวเซลล์เลย แต่บริเวณที่ไม่พบคือบริเวณนี้ บริเวณตรงนี้เราเรียกว่าเป็น axon hillock ตรงนี้เป็นรอยต่อระหว่างตัวเซลล์กับตัวที่เราเรียกว่า axon เพราะนั้นมันจะไม่พบตัวของ Nissl body ทีนี้สิ่งที่เราเห็นอยู่ที่เป็นเส้นสีฟ้าเนี่ยที่เราเขียนสีฟ้าเนี่ย พวกนี้เป็นตัวที่นำกระแสประสาทเข้า ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างของสิ่งที่เราเรียกว่าเดนไดรต์ตัวนี้เป็นตัวที่นำกระแสประสาทเข้า มีได้หลายเส้น เส้นเดียวก็ได้หลายเส้นก็ได้ แต่แอ็กซอนเนี่ยตัวนี้นำกระแสประสาทออก ตัวนี้มีแค่ เพียงเส้นเดียวเท่านั้น ซึ่งแอ็กซอนนี้มันจะโดนหุ้มด้วยเยื่อเรียกว่าเป็น myelin sheath หุ้มเสร็จแล้วไม่พอ ในส่วน myelin sheath มีเยื่อหุ้ม2ชั้น ก็คือชั้นนอกเราเรียกว่าเป็น neurilemma ข้างในเนี่ยที่เป็นซ้อนเป็นชั้นๆเนี่ยเราเรียกเป็น myelin sheath แต่มันหุ้มเนี่ยมันจะมีช่องว่างที่เปิดขึ้นที่มันไม่ได้หุ้ม บริเวณนี้เราเรียกว่าเป็น node of Ranvier ตรงนี้ก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของเซลล์ประสาทได้เร็วขึ้น โดยที่กระแสประสาทจะกระโดดข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ เพราะมันจะ ลดระยะเวลาในการเคลื่อนที่ อันต่อมาที่ปลายของเอ็กซอนเนี่ยมันจะเป็นบริเวณที่ไม่มีการหุ้ม มันจะเกิดเป็นปมเป็นปมเป็นปม ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็น บริเวณที่เรียกว่าเป็นปลายประสาท หรือเราเรียกว่าเป็นปมประสาทก็ได้ บริเวณตรงนี้มันอาจจะไปต่อกับเซลล์อื่นก็ได้ มันอาจจะไปต่อกับ อวัยวะเราก็ได้ อย่างเช่นที่เรารู้สึกการชาที่ปลายมือปลายเท้าเนี่ย มันก็อาจจะเกิดจากปมประสาทอักเสบ มันไม่สามารถปล่อยสารสื่อประสาทได้ เราเลยไม่รู้สึก ถึงการตอบสนอง เรารู้สึกชาไป นี่คือลักษณะของ ตัวของ เซลล์ประสาท ทีนี้ในส่วนของเซลล์ประสาทเนี่ยถามว่าเยื่อไมลินเนี่ยมันคืออะไร มันก็เป็นโครงสร้างของพวกไขมันโปรตีน ว่าพวกนี้จะเป็นฉนวนป้องกันไม่ให้กระแสประสาทกระจายออกไปด้านข้างให้มันพุ่งไปทางเดียวเลย เหมือนกับ สายไฟเนี่ยมันที่มันไปเส้นเดียวกันตรงนั้นก็จะเหมือนกัน ทีนี้ในส่วนของพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยพูดไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากภาพเนี่ย ในส่วนของจุดเริ่มต้นของพวก myelin sheath เนี่ยมันก็เริ่มจากเซลล์เริ่มต้นคือของ Schwann cell ในพวกที่เป็นส่วนของ PNS ถูกไหม PNS เนี่ยก็จะเป็น Schwann cell PNS ก็คือเช่นในพวกของเส้นประสาทสมองเส้นประสาทไขสันหลังเนี่ยในส่วนของพวกนี้ ในเอ็กซอนที่เกิดไมลินเนี่ยมันก็เกิดจาก Schwann cell แต่ถ้าเป็นในพวก CNS เนี่ยในส่วนของ myelin sheath เนี่ยมันก็จะเกิดจากเซลล์เรียกว่าเป็น oligodendrocyte ดูนิดหนึ่ง ต่อมาก็คือในส่วนของตรงปลายประสาทของเราเนี่ยที่เราเรียกว่า ปมประสาทหรือตรงนี้ที่เรียกว่าภาษาอังกฤษคือ synaptic knob เป็นบริเวณปลายสุดของเอ็กซอนเนี่ยมันจะพองเป็นถุงที่เรียกว่า synaptic knob ก็คือปมประสาทภายในปมประสาทเนี่ยจะมีส่วนของ synaptic vesicle ก็คือถุงที่บรรจุสารสื่อประสาทสารสื่อประสาทก็คือ neurotransmitter สารสื่อประสาทคืออะไรตัวที่จะสื่อกระแสประสาทจากเซลล์ประสาทเซลล์หนึ่งไปยังบริเวณของ เดนไดรต์ของเซลล์ประสาทอีกตัวหนึ่งหรือจากเซลล์ประสาทตรงปลายเซลล์ประสาทเนี่ยไปยังเนื้อเยื่อของ คนของเราในการสื่อส่งกระแสประสาทต่อเรื่อยๆเพราะถ้าไม่มีสารสื่อประสาทเนี่ยกระแสประสาทก็จะไม่สามารถส่งต่อไปถึงบริเวณปลายเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ว่ามีไมโตคอนเดรียเป็นจำนวนมากเพราะต้องใช้พลังงานเยอะในการขนส่งไป โอเคนะเพราะนี้ synaptic vesicle ก็คือถุงบรรจุ สารสื่อประสาท เพราะปลายตรงนี้สามารถต่อกันอะไรบ้างหนึ่งคือต่อเดนไดรต์ได้อันที่สองคือต่อไปยังส่วนของอวัยวะ หรือ กล้ามเนื้อ ก็ได้ในส่วนของปลายตรงนี้ โอเคนะเพราะตรงนี้ก็มือเป็นเอ็กซอนของเซลล์เริ่มต้น อันต่อมาก็คือในส่วนของการเกิดเยื่อไมลิน ในส่วนตรงนี้ ก็พูดแล้วขอข้ามเลยแล้วกัน จากภาพเลยกันตัวนี้จุดเริ่มต้นคือ Schwann cell ถูกไหม มันมีการแบ่งเซลล์เป็นจำนวนมากแล้วเกิดการม้วนกันหลายชั้นหลายชั้นกลายเป็นเยื่อที่เรียกว่า myelin sheath ในการหุ้มโครงสร้างของเส้นประสาทเกิดขึ้น ทีนี้ต่อไปเราจะมาดูชนิดของ เซลล์ประสาทเซลล์ประสาทเราสามารถแบ่งได้ตามรูปร่างได้เป็น3ชนิดก็คือแบ่งตามลักษณะของใยประสาทที่ออกมาจากตัวเซลล์ประสาท ว่าออกมากี่เส้นถ้าออกมาเส้นเดียวเนี่ยเราก็จะเรียกมันว่าส่วนของ เซลล์ประสาทขั้วเดียวก็คือ unipolar neuron ถ้าออกมา2ขั้วเนี่ยเราเรียกว่าเป็นเซลล์ประสาท2ขั้วคือ bipolar neuron อันที่3ถ้าเกิดออกมาหลายขั้วเรียกว่าเป็น multipolar neuron ทีนี้เซลล์ประสาทขั้วเดียวคือเป็นเส้นใยที่เซลล์ประสาทเนี่ยมัน ออกมาเส้นใยเซลล์ประสาทที่มีเส้นใยประสาทเนี่ยออกมาเพียงแค่เส้นเดียว แล้วค่อยแยกไปทำหน้าที่เป็นเอ็กซอนและก็เดนไดรต์ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเดนไดรต์ในกลุ่มนี้มันจะมีลักษณะที่ยาวกว่าเอ็กซอนมาก พวกนี้เราก็พบในพวกชั้นสูง แล้วก็พบในไหนบ้าง พบบน ปมประสาทด้านบนกระสันหลังที่เรียกว่า dorsal root ganglion โอเคนะ อันที่2ก็คือพวกเส้นเซลล์ประสาท2ขั้วก็คืออะไร เป็นเซลล์ประสาทที่มีใยประสาทออกจากตัวเซลล์เนี่ย2เส้น เส้นหนึ่งจะทำที่เป็นเดนไดรต์เส้นหนึ่งจะทำที่เป็นเอ็กซอน สองตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วลักษณะมันจะมีความยาวที่ใกล้เคียงกัน เราพบในกลุ่มของเซลล์ประสาทรับความรู้สึกจากหูจากตา อันนี้เราต้องรู้นะว่าพบที่ไหน ต่อไปเป็นเซลล์ประสาทหลายขั้ว พวกนี้มีใยประสาทออกจากเซลล์เนี่ยหลายเส้น แต่มันจะมีเส้นหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่เป็นเอ็กซอน ส่วนเส้นสั้นที่เหลือเนี่ยทำหน้าที่เป็นเดนไดรต์เพราะพวกนี้เดนไดรต์จะสั้นเอ็กซอนจะยาว เราจะพบพวกนี้ในระบบประสาทส่วนกลางที่เราเรียกว่าเป็นพวก CNS ก็คือ แล้วก็ในไขสันหลังด้วยหลักๆ โอเคนะ เพราะฉะนั้นในส่วนพวกนี้ โครงสร้างของพวก multipolar neuron พวกนี้ก็จะควบคุมการทำงานของพวกกล้ามเนื้อควบคุมการทำงานของพวกกล้ามเนื้อ การทำงานของ effector organ คืออวัยวะที่ตอบสนองทั้งหมดเลย ในเซลล์ พวกนี้เนี่ย มันจะเป็นเซลล์ที่เป็นตัวติดต่อประสานงาน ในระบบประสาทส่วนกลาง ลักษณะพวกนี้นะ ก็จากภาพรูปร่างอันแรกก่อนเลย อันแรกที่เราเห็นอยู่เนี่ยเราเห็นเลยว่ามันมีเส้นประสาทออกจากตัวเซลล์ประสาทเนี่ยหลายเส้นเลยเพราะพวกนี้เขาเป็น multipolar neuron อันที่2เส้นประสาทออกจากเซลล์เนี่ย2เส้นก็คือเป็น bipolar neuron พวกนี้ออกเส้นเดียวพวกนี้ก็เป็น unipolar neuron นี่คือลักษณะของตัวเซลล์ประสาทที่เกิดขึ้น ทั้งหมด ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือน่าจะเป็นส่วนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึง ในส่วนของการแบ่งตัวเซลล์ประสาทเมื่อกี้เราแบ่งตามเขาเรียกว่าแบ่งตามรูปร่างของเซลล์ประสาท แต่ต่อไปเนี่ยเราจะแบ่ง ตามการทำงานของเซลล์ประสาท เขาบอกว่าในส่วนใหญ่แล้วเขาพบว่าในส่วนของเซลล์ประสาทขั้วเดียวเนี่ยกับ2ขั้วเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเซลล์ประสาทรับความรู้สึกก็คือ sensory neuron ก็คืออะไรก็คือตามนำเป็นการนำกระแสประสาทจากหน่วยรับความรู้สึกเนี่ยส่งไปยัง ส่วนของ สมองหรือไขสันหลัง ส่วนพวกที่เป็นเซลล์ประสาทหลายขั้วเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเซลล์ประสาทสั่งการหรือ motor neuron โดยรับคำสั่งจากสมองหรือไขสันหลังไปยังหน่วยปฏิบัติงานเช่นแขนเช่นขาเช่นกล้ามเนื้อแต่บางเซลล์เนี่ยในส่วนของพวกประสาทหลายขั้วเนี่ยก็จะทำงานเป็นเซลล์ประสาทประสานงานที่เรียกว่า association neuron ทีนี้ถ้าเกิดเราแบ่งตามหน้าที่เนี่ยเราพบว่าเราแบ่งได้3ชนิดคือ 1 เป็นเซลล์ประสาทรับความรู้สึกคือ sensory neuron 2 เซลล์ประสาทสั่งการคือ motor neuron ก็คือสั่งอย่างเดียว อันที่ 3 เซลล์ประสาทประสานงานก็คือ association neuron อันแรกเลยเซลล์ประสาทรับความรู้สึกตัวนี้ก็ จะเป็นพวกเซลล์ประสาทชนิดขั้วเดียวกับสองขั้ว พวกนี้ก็จะอยู่ติดกับส่วนของอวัยวะรับสัมผัสทั้งหมดเลยตาหูจมูกลิ้น ตาผิวกายทั้งหมด เพราะพวกนี้เนี่ยในส่วนของแอ็กซอนของพวกมันเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือแอ็กซอนของพวกนี้จะต่ออยู่กับเราเรียกว่า ต่ออยู่กับเซลล์ประสาทตัวอื่น หน้าที่คือมันต้องนำกระแสความรู้สึกเนี่ยเข้าสู่สมองหรือไขสันหลัง กรณีที่ต้องตอบสนองเร็ว มันจะส่งมาที่ไขสันหลัง แต่ถ้าเกิดตอบสนองที่ไม่ต้องเร่งรีบมาก มันก็ส่งสมองในการตัดสินใจ อันที่2เซลล์ประสาทสั่งการกับเซลล์ประสาทประสานงาน 2 ตัวนี้จะเป็นเซลล์ประสาทชนิดที่ multipolar neuron ก็คือเซลล์ประสาทหลายขั้ว สั่งการก็คือเป็นเซลล์ประสาทที่เดนไดรต์มันเนี่ยอาจจะต่ออยู่กับเซลล์ประสาทอื่น แล้วก็มีส่วนของเอ็กซอนเนี่ยไปต่อกับหน่วยปฏิบัติงาน เช่นกระดูก เช่นต่อม เช่นกล้ามเนื้อ มันที่รับคำสั่งมาแล้วไปสั่งการให้อวัยวะ effector organ เนี่ย มันทำงานเพื่อตอบสนองหรือควบคุม อันที่ 3 ก็คือ association neuron ก็คือเป็นเซลล์ประสาทประสานงาน ก็คือตัวมันเนี่ย axon เนี่ยมันจะต่อกับเซลล์ประสาท รับความรู้สึก แล้วก็ส่วนเดนไดรต์เนี่ยมันก็จะต่อกับเซลล์ประสาทสั่งการ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ประสานงานกันระหว่างกลางแล้วที่เชื่อมกระแสประสาทจากความรู้สึกกับการสั่งการ ซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้เราพบในส่วนของระบบประสาทส่วนกลางการประสานงานนะ โอเค เพราะในส่วนนี้ก็น่าจะหมดในส่วนของเรื่องของเซลล์ประสาท แล้วเดี๋ยวต่อกันในเรื่องของการทำงานของเซลล์ประสาท